เบิ่งพี่น้อง หมอกในตอนเช้า โอ้ย เบิ่งหมอกเด้อพี่น้องเด้อ เมื่อคืนฝันหลายอย่างหลายอัน ฝันหลายอันหลายอย่าง ฝันวันพระซ้ำตอนที่ค่อนที่แจ้งนี่ ฝันว่าเจ้าของตื่นสวยเพิ่นว่าสิไปวัดเพิ่นนะ ฝันว่าเจ้าของตื่นสวยสิไปวัด ไปเบิ่งนาฬิกาบัด 7 โมง 33 นาทีแล้วพะนะ ว่าแม่นสิตัวนี้ซะติพี่น้อง แต่ว่ามันสิไปออกลาวพัฒนาพุ้นละวะ วันศุกร์พุ้นละวะ ฝันมื้อนี้แม่ สองอื่นพุ้นละเนาะ โว้ย เบิ่งหมอก เบิ่งหมอก หมอกอย่างคักเลย งานศพตาก็ผ่านพ้นไปด้วยดี ขอบคุณทุกคนพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องทุกคนที่มาซอยทำบุญทำกุศลนำผู้ใหญ่สา เผาแล้วอิหยังแล้วกะ เก็บดูกเก็บหยังทำบุญเข้าทานให้เพิ่นเรียบร้อยพี่น้อง ความเก็บของแล้วหมู่บ้าน เสร็จธุระแล้วหมู่บ้านแล้วบัดนี้มีเวลาเฮ็ดคลิปแล้วพี่น้องเอ้ย เอา รัฐบาลไทยก็ถืกที่เจ้าของ เพราะอันข่อยจักเป็นหยังดอก มันลืม มันลืมบอก เพราะว่าบอกว่า ฝันว่าเจ้าของนั่นไปกับหลาน ไปกับหลาน บัดนี้ลมพายุมาพัดรถเปิดออกสี่ประตูออกสี่บาน แล้วก็หลานนั่งอยู่ทางใน หลานเกิดวันที่ 26 บัดเจ้าของมันไปเอาตั้งแต่อัน ไปเอาตั้งแต่อันทะเบียนรถให้ มันออกวันเกิดหลาน หมู่บ้านก็ได้อยู่เนาะ ลืม จักเป็นจังให้ลืม จักไผว่ามันสิออกเกี่ยวกับความฝัน บาดไปให้ทะเบียนรถ 6747 ว่าติเบิ้ลหนึ่ง ว่าเลขจับอะไรก็ว่าเลขสิเบิ้ลเด้อ รัฐบาลไทยว่าเลขสิเบิ้ล สิเบิ้ลเลขตัวเก่าสิเคยออกมาแล้ว เลขสิกลับหัวได้ เบิ้ลอีหลี บัดไปเบิ้ล 00 บัดเจ้าของเก่ง 0 1199 เนาะ กลายเป็น 00 เนาะ เออ เอา มื้อนี้คือสิเป็นฮานอยว่ะ ฝันมื้อคืนนี่แม่ คันว่าออกฮานอยมื้อนี้ก็ออกลาวพัฒนามื้ออื่นเด้อ แต่คิดว่ามันสิเป็นลาวพัฒนา ลาวพัฒนา เนี่ย ข้อยว่าคิดว่ามันสิเป็นลาวพัฒนา พี่น้อง มันเป็นความฝัน แล้วแต่ไผสิตามเด้อ เดี๋ยวสิจับไพ่เบิ่งให้ดอกว่ามันเข้าบ่เข้า ทันได้จับ เดี๋ยวสิไปวัดก่อน สวยๆ กลับมาจั่งสิจับไพ่ให้ เนาะ ขอให้โชคดีมีตังค์เด้อพี่น้อง มันเขียนบ่ค่อยออกพี่น้อง ฮานอย อันนี้น้อยเด้อ ฮานอยอันนี้ฮานอย รวมพิเศษปกติ วี ปากกามันคือเบิดหมึกมันแห้งร้านหน่อยค่ะมันเล่น เอารวมนะพี่น้องเนาะ มันคือบ่ออกแล้วปะเนี่ย กำหัวเนี่ยเป็น8นี่ โอ้ยปากกาบ่ออกพี่น้องเลย หาบ่ทันแล้ว ร้านน้อยเขามาเล่นไหม ร้านน้อยเขามาเล่นปากกาเขาบ่เบิดหมึกเลย สามน้อยนี่เนาะพี่น้องเนาะสามน้อยเนาะ สามน้อยพิเศษปกติวีเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะสามน้อยนี่พี่น้อง พิเศษปกติวี เอาพิเศษปกติวีได้พี่น้องเด้อ สำนี่ วันนี้เล่าพัฒนาได้บัดนี้ ลาวพัฒนา ฝันค่ากับตัวนี้แหละเมื่อวานนี่ มันออก ไปเมื่อวานสองรอบแล้วนะแต่ไม่เป็นไรมันฝันว่าฝันลาวพัฒนา ฝันลาวพัฒนาจะฝันก่อน1 วัน ถ้าเบิ้ลมันสิ ถ้าเบิ้ลนะพี่น้อง ถ้าเบิ้ลมันสิเป็นนี่ ย่านมันเบิ้ลตัวนี้อยู่ ระวังเบิ้ลตัวนี้นะพี่น้องเนาะ ระวังเบิ้ล แต่ว่าเลขมันสิหามกันเด้มื้อนี้ ว่าเลขมันสิหามก็ไปจับกันเอา บัดว่าเลขมันสิหาม เอาผู้ใดชอบก็ตาม ผู้ใดบ่ชอบก็บ่ต้องซื้อเด้อ เอา 63 บ้านเลขที่เจ้าของ ตัวกัน ตัวข้างล่างนี่ตัวกัน แต่ก็มักกับตัว มักตัวนี้กับตัวนี้ มักตัวนี้กับตัวนี้แหละพี่น้องเอ้ย มักสองตัว ตัวมักเด้อ นี่คือตัวมัก นี่คือตัวมักพี่น้อง นี่คือตัวมัก